อ่ะมื้อนี้แอดมินก็เดินทางมาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณแม่ยงนะครับบ่ได้มาหาแม่ยงตั้งโดนนะครับหลายมือนะครับบ่รู้ว่าฝนฝันดีหรือบ่ฝันดีนะครับก็มาถามจากปากเพิ่นด้วยครับเด้อ
บาดผู้ถือก็ถือ
ครับ
ถือกันตะ
ฮะ
เขาเจ้าซื้อนำมันนำอันเขาว่าบาดซื้อเก่าซีบัดซื้อเก่าซีบัดมาออกเก่าสาม
เออ
เขาบัดเบิ่งเอาในอันนี้เจ้าแล้วเขาก็ไปซื้อเอาแต่
ครับ
บ่แม่
แม่สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณแม่ยงนะครับบ่เจอหน้าแม่ยงก็โดนโดนนะครับ
อ่าสวัสดีค่ะแม่ยง
สวัสดีค่ะ
FC เพิ่นก็ให้มาตามอยู่ไปตามแม่ยงให้ในเด้อเพิ่นว่าเพื่อเพิ่นฝันแปลกแม่ยง
มา จักแล้วจักแล้วมื้ออื่นเช้า
เป็นจั่งใดมื้อนี้แม่ฝันบ่
สิบห้าติ
หามื้อนี้สิบห้า
สิบห้าได้มั้
ครับ
ค่ะ
มื้ออื่นได้ไม่ออก
ครับ
แต่ว่าบ่ได้พันหยัง
อืม แหน่
แม่บ่ได้ฝันเลยบ่ครับ
บ่ได้ฝัน
บ่ได้พันเลย
อืมก็จะจะบอก FC เนาะว่าแม่บ่ได้ฝัน
บ่ได้พันบ่พันก็คือบ่พันบ่บอกบ่ตัวบ่อำ
ครับ ครับ
ตีตัวยังมันบ่พันก็คือบ่พันเนาะ
ครับ แม่นอยู่แม่
แต่ว่าเลขมักอัน
มีบ่แม่
หากสิไปซื้อมื้ออื่นซะ
แน่
เอาเลขมักให้
ค่อยสิ
FC เนาะค่ะ
มักมาจากไสได้ข่าวมาบ่แม่
บ่ได้ข้ามเลยยังน่ะคิดอยากซื้อ
อืมคืออยากซื้อเอง
เลขมักเลขขึ้นจากชื่อนี่ล่ะ
คิดอยากซื้อเลย
บ่ได้เกี่ยวกับฝัน
เป็นไงปู่เฮาบ่มาเข้าฝันมาตอนมาสู้แน่บ่
อันไปหน้าอยู่หวาน
ว่าจั่งใดเพิ่นว่าจั่งใด
จักแล้วเพิ่นนักบ่ทันมาให้จักแล้วมื้อแลง
เลขมักตัวใดค่ะ
เลขมักนั่น205
สองศูนย์ห้า
05
อืม สามตัวพุ่นเด้อ
ตัวนี้น่ะ สามตัว <laughs> คิดคิดว่าเด้
คิดว่าเนาะ
คิด
งวดบางหันก็บ่เข้าเนาะแม่เนาะ
อืมซื้อ48แล้วก็มาซื้อ08 เอา
น่ะ บ่เข้าเลยงวดบางหันเนาะ
บ่เข้าเลยบ่ถูกเลย
ค่ะ ผาดเนาะ
ผาด โอ้ย จังว่า
งวดนี้บ่ฝัน
บ่บ่ตีได้ได้อันเพิ่นก็บ่ตีเด้อันได้ยินว่าอยู่ว่าหกหกจักหกหยัง
เอาเลขมัก ฮะ หนูบ่หนูเว้าเนาะ
กับเว้าตีว่ากับปูเป็นหยังข้อยว่ากับปู
ว่า
อืม
กับปูบานมานั่งปัดซุมกันในบาด
ค่ะ
กับปูน่ะมันเป็นหาเป็นหกมาแม่นเด้อแปด
น่ะ
เพิ่นสู้กันผู้หาผู้หกได้เพิ่นว่า
เพิ่นว่า เอา
อ้าวมันใกล้เวลาออกแล้วเร็วออกแล้วเช้าแล้วจะมาพัน
เลขออกแล้วอย่ามาสูเนาะแม่เนาะ
เออจะมาเจ้าหักบ่ทันออกอะเลขนั่นโซแล้วมันละเขาหักเศร้าขายแล้ว
โอ
เขาเศร้าขายแล้ว
้ ค่ะ
ข้อยว่านั่งตั้งเพิ่นก็ยังว่าอยู่
อืม
มาหากะหกแล้วหกหกนี่มาเพิ่นว่าแล้วว่าหกข้อยได้หกเราได้หกเจ้าได้ศูนย์เจ้าคือบ่ว่าล่ะโอ้ยโซกันว่าตันบาดติ
แม่นแล้ว จักหกหยังเนาะ โซกัดอยู่แต่ว่าหากเว้าโซมันโตบ่ถูกเนาะ เสียดายพี่น้องค่ะ
โอ้ยจังว่าข้อยว่า
บุญวาสนาบ่มีก็จับคู่บ่ถูกพี่น้องเอ้ย
แม่น คิดแต่เว้า
ศูนย์หกหก ได้แต่หกซื่อๆ
ได้แต่หกเจ้าได้หกข้อยได้ศูนย์บัดบ่ว่าเอาซะจักจักขาดสิบ่ได้เออ
อ้าวแล้วมาจับใส่กันเนาะ เอาวันนี้
บัตรนั้นเขาเลยว่าบัตรสองแปดบัดบ่บอกเพิ่น
ฮะ
บ่ได้ถือถือยี่สิบบาทบ่ได้บอกบ่ได้บอกแต่สิบห้าสิบห้า
ว่าสองแปดหก อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็ยังว่าไปจั่งใดจั่งซื้อสองแปดก็ฝันขี่รถขาวพุ่นน่ะขี่ไปขี่มา
ค่ะ ค่ะ
ขี่รถขึ้นไปในอันนั้น เห็นเลขบ่แน่
ค่ะ
เลขอาจารย์นั่นนอตตีคือสิบแปดเลขข้อยต้องสองแปด
ค่ะ
อืมครับ
ข้าสิแต่งบ่ได้บอกเพิ่งวด
ครับ
แต่พ่อใหญ่ว่ามาได้เงินสิไปซื้ออันไปบ่ได้บาทปีใดแน่จักเอาเงินมาแต่แต่ลาวอะ
ค่ะ
อืมตั้งแต่นั้นเพิ่นก็บ่มาเข้าฝันเลยเนาะแม่เนาะ
อืม
อืมเพิ่นบ่มามาหาเลยติเงียบเลยแบบ
มันก็เงียบคักแท้
อืม
จัง
บอกบ่เว้าบ่ว่าหยังเนาะ
อืม
อืมจักงวดถึงเพิ่นให้ตอนนั้น
แม่มีเบอร์โทรศัพท์บ่
บ่
อ๋อคุณแม่ก็บ่ได้ใส่โทรศัพท์นะครับ
มีอยู่แต่เพิ่นสิบ่ให้เพิ่นคร้านรับโทรศัพท์
ครับ แต่ว่าเลขมากแม่แต่ได้ก็ครับ
อันสองศูนย์ห้าก็สิซื้อเลย
สองศูนย์ห้า
อันนี้เลขมักที่สุดเด้อ
ครับ
เลขมากที่สุด
เลขมัก
มันไปเห็นในป่ามาบ่แม่
บ่ได้เห็นหยังบ่ได้เห็นหยังบ่ได้เห็นหยังไปขุดตั้งแต่แม่งกะนายเมื่อวานบ่ได้ไปพ่อใหญ่ปวดขาเลยบ่ได้ไปไส
ครับ
อืม
หวานแต่ว่า
บ่ได้ไปไส
แต่ว่ามื้อซืนน่ะไปนาอยู่มื้อซืน
ค่ะ
จักแล้วเพิ่นสิมา
มักตัวเดียวบ่แม่สองศูนย์ห้านี่บ่
มัก เท่านี้แล้วแนวมัก
ถ้าสองตัวให้ตัดตัวใดแม่ ให้ตัดแบบใด
สิบ่ศูนย์หาน่ะ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับเนาะ
จ้า
อืมเป็นยังเนาะเจ้าที่เจ้าทางตัวมาหาผมมาฟันแปะแค่แต่เนาะ
จักว่า
งวดนี้ชอบสองศูนย์ห้าตัดเล่นก็จะเป็นสองศูนย์ศูนย์สองศูนย์ห้า
แต่ว่าอันถือถือ
ห้าศูนย์แล้วก็สองห้าห้าสอง
ถืออันสองแปดนี่
นะคะ
ข้อยไปข้อยก็จมปากจมคอข้อยก็เลี้ยงเอ้าเลี้ยงข้อยลืมข้อยว่า
อื ม
ข้อยก็เลยจังมาถืออันสองแปดแต่ว่าสองแปดข้อยก็เลี้ยงอยู่หว่า
ค่ะ
ครับ
งวดนี้เด้เพิ่นว่าบ่ถูกบ่เลี้ยงเพิ่นเพิ่นสิบ่ให้บ่
จักแล้วหากว่าแต่ได้มาหายได้แล้วว่าแต่ได้เว้าได้แล้วว่าแต่นี้
เนาะ นั่นแหล้วถูกบ่ถูกก็บ่เลี้ยงให้กินบัดสิว่าอยู่เด้เนาะแม่นอยู่บ่เราก็เฮ็ดจั่งใดก็ต้องเฮ็ดจั่งซั้นเนาะ
โอ้ขอให้โชคดีก่อนนะลูกหลานที่ไปเลี้ยงดอก
อันก็จังว่าอันเพิ่นว่าบ่ได้กินน้ำอะว้ายสองกวนแล้วไปเลี้ยงตักให้เพิ่น
ครับเครียดบ่บ่ได้ออกไปหาเนาะแม่เนาะ <laughs> ปู่เพิ่นเครียดวะ
จังว่านี่แหละ
ครับอ่ะให้ตัดเป็นมิตรแล้วเนาะแม่เนาะ
เท่านี้ล่ะ เท่านี้ล่ะเลี้ยงมั่ง
ครับ เป็นเด็กมากเนาะเพิ่นบ่ได้มาเข้าฝันเนาะ
บ่ได้เขาปัดโอ้ยแต่ว่าสองแปดว่าอันหน้าเขาเด็กหน่อยหายว่าซั่นนี่ได้ซุมอ้าแฮงมันบอกข่อยมันบอกสิหมา
ครับ
เลขเพิ่นออกสิบหกว่าติ
บ่อันเตือจอกสองแปดนั่น
โอ้
อันนี้นั่นซื้อนำกันแล้วอัน ข้อยพาซื้ออัน48แล้วก็มาซื้ออัน08
สี่แปดศูนย์แปดงวดนี้ก็ได้ซื้อตัวนี้มันบ่ถึก
บ่อันงวดวางนั่นไหม
งวดบางยานี่ล่ะ
งวดมันออกน่ะ
ค่ะ
มันน่ะออกอัน
ศูนย์หก
มันออกหกศูนย์หก
หกศูนย์หก
กับเก้าเออ
เก้าสี่
กับเก้าสี่มันออก
ก็เลยบ่ถึกรุดแต้มหนึ่งเนาะโอ้ยเสียดายอยู่พี่น้องเฮ็ดจะได้แหละ
บ่ถือ ลดแต้มหนึ่ง ซื้อแต่ไหนยายยังซื้อก็มาเบิ่งเป็นเลขข้อยโอ้ยลาวซื้อนั่นสี่แปดศูนย์แปด
ค่ะ <laughs>
บาดจิเตะตอนเจ้ามายืนนี่ตอนตอนไทยนี่ข้อยว่านั่นยามมันมาออกหาก่อนนั่นซื้อเก้าสี่บัดมาออกเก้าสามเขาก็เลยไปซื้อบาทผู้ละสิบบาท
ค่ะ แมน อืมอืม บอก
ว้าวมันมาออกแต่เขาก็มาว่าเจ้าถึกบ่ได้ตึกแล้วเว้าอยู่นั่นจ้าเจ้าเว้าอยู่นี่เจ้า
เขาซื้อเก้าสี่ติ เว้าจะจะบ่ได้เอาเนาะเอาตัวที่มาเขียนนี่เนาะ
เอาแต่โตเขียน
ค่ะ
อ้าวพอเป็นหยังงวดนี่ก็เอาเลขมากกันเนาะแม่เนาะ
จ้ะเขาเลย
มื้อแรก มื้อแรกเพิ่นสิมาเข้าฝันอยู่บ่มื้อแรกหึ
จังว่านี่แหละ
ถ้าฟังคือกันเนาะ
โทรหาแล้วเด้อโทรหาบุญธรรมแน่
ครับ
คันเพิ่น
ทำฟาวแลนมา
คันเพิ่นมาให้ก็ได้แล้วคันเพิ่นบ่ให้ก็จักแหละคันมันบ่ไกล
ครับ
อาสิมาวะ
บ่ตีบ่เป็นน่ะเพิ่นให้จักทุงวด
ครับ มันตีบ่ถูกเนาะ
อืม
อยากให้เพิ่นบอกเป็นโตเนาะแม่
เอาเพิ่นบอกเพิ่นโตนะ 17 17แล้วเพิ่นเอาบอก
ครับ อืม
ค่ะ
ที่แต่บอก
คือจังครั้งแรกเนาะแม่เนาะ
ครั้งแรก
อืม17
แม่นเล่นหนักนั่นได้เงินก็หยัง
ครับ
แมน
จังคิดแล้วเลขโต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 กันมากให้แล้วจังคิดแล้วเขาอยากซื้อ10 20จ้ะจังซั่น
ครับ
อืม
แต่ว่าลูกหลานนั่นเขาซื้อผู้นักนักแล้วเขารู้จัง
เขาจัดเต็มเลยบ่
อืม
เออ
อ๋อ
เลขเขานั่น
อืม
บ่เขาเลยเดี๋ยวเอาแต่เลขข่อยโทรมานั่นมันไกลเคียงจุงหวนแล้วแต่
ค่ะ มันใกล้สงวดเนาะ
ไกลจุงหวน
ถ้าว่าเขาก็คือหลุดแค่แต้มเดียวเนาะค่ะเนาะ
แม่น
อ๋อ
แน่ซื้อ48บัดมาออก94บัดมีเหมือนซื้อ08บัดมาออก06บาทเอา
แม่นซื้อศูนย์แปดออกศูนย์หก
เอาเจ้าว่า
เอาเขาแต่ศูนย์แมันบ่
เขาแต่ศูนย์เขาแต่สี่สี่ก็มีศูนย์ก็มีว่างั้น
เขาแต่ศูนย์ก็เขาตัวหก บ่ได้จับใส่กัน
อันบ่ได้จับใจกัน
อ่าเอาตัวเลขมา FC เบิ่งแหน่
เอา
อ่ะคุณแม่ยงก็บ่ได้ฝันนะครับ คุณแต่ว่าแม่ยงเพิ่นเพิ่นบอกว่าให้เอาเลขมักนะครับ คุณแม่ยงเพิ่นก็มักตัวนี้เด้อครับเด้อสองศูนย์ห้านะครับสองศูนย์ห้าก็ให้ตัดวินวินนะเด้อครับเด้อศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์สองห้าห้าสองนะครับอ่ะพรุ่งนี้รวยนะครับ
บ่แม่นว่ามันสิออกทะเบียนรถ
บอกครับ
ออกตัวนี้บ่แม่
จังว่าแหละ
นั่นมีศูนย์หาอยู่เด้อ
มีศูนย์หายได้เลยจับไปดีสามศูนย์
เอออันนี้
นั่นตรงกันอยู่
แปดห้า บ่ได้บ่ได้ฝันว่าได้ขึ้นขั้นนี้บ่
บ่ได้ขึ้นแล้วบัดแต่ได้ปันกันคันขาวนั่นโอ้ยขึ้นไปแล้วมาเห็นอันนั้นน่ะถ้าแม่นผู้อันนี้นั่น
ครับ แม่นคักนะครับเนาะ
คันนั้นถึกซ่อมได้เดี๋ยวนี้แม่
สองแปดเนาะแม่เนาะ
ช่องไป
แปดเก้าเด้องวดนี่
ครับ
เขาก็ยังว่าอันแน่เรียกไปอันนั้นถามถามเจ้าของรถน่ะ
คันนั้นนะ ค่ะ
เลขอาจารย์นอตตีสิบแปดโอ้ยเลขข่อยต้องสองแปดวัน
ค่ะ
ครับ
ไปใส่เลย
แม่ก็เอาสองแปดเลยตรงเป๊ะ
ลาว่าคือเจ้าซื้อน้อยแท้
ครับ
ล่ะว่าซื้อซ้ำนี่สิบบาทเศร้าบาทสูงสุดแดน
บ่ได้ซื้อหลายเนาะแม่เนาะ
ไม่ได้ซื้อหลาย
ซิมซื่อๆอีแม่ว่า
แต่มาเลขออกแล้วเพิ่นก็เอามากินเอามากินกูบ่ถือกูบ่ถืออะไรก็บ่จ่ายเงินน่ะ
ครับ
ตัวเลขของแม่ยง
ก็เอาไว้เป็นแนวทางไว้เนาะแม่เนาะเพื่อโชคดีมีโชคลาภนะครับ
แต่อันนี้ แต่นี่อันเขาก็ยังว่าข่อยถือเลย เพราะว่าอันตอนข่อยไปยื่นหันตอนเจ้าตันยื่นหันตอนตอนข่อยว่าอัน
บอก ยืนอยู่หันน่ะเนาะที่เฮาอันล่าสุดน่ะเนาะ ค่ะ
โอ้ยยานแต่มันเขื่อนเพิ่นให้ซื้ออันเก่าซี่เพิ่นมาเอาเก่าสามข่อยว่าเขาก็ไปซื้อเก่าสามเก่าสี่
ขึ้นแต้มลงแต้มเนาะในความเว้าเนาะ
อืม ครับ
ในความเว้าอยู่หันเขาก็เห็นน่ะเขาเปิดเบางนั่นนี่เขา
แมน แมน
ป้าเนี่ยว่าเอามากินเจ้าถือมาถือจังได้เว้าออกชัดๆเขาว่าเว้าจังได้ล่ะข่อยบ่
ครับ
เว้าอยู่แต่บ่ได้ซื้อ
เว้าแต่งวดก่อน
ครับ
ค่ะ
เพิ่นมาบอกแล้วว่าอันซื้อเก่าซี่เพิ่นมันออกเก่าซื้อเออซื้อซื้อเก่าซี่อันซี่มันมันมาออกเก่าสามบอกเขาก็มาซื้อตึงเก่าสี่เก่าสาม
ค่ะ ค่ะ
ก็ลดกันไว้
พระเจ้า
เข้ากันไว้
ครับ
พระเจ้าก็เลยซื้อตัวเก่า
เขาก็เลยซื้อตัวเก่า
มันก็เลยถูก
ถือ
นั่นเห็นบ่ล่ะเฮาบ่ได้ซื้อเฮาก็บ่ถูกเนาะ
เราบ่ได้ซื้อ
อิหยังหั่น
อ่ะก็รอเพื่อคุณแม่ฝันเนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้ออื่น
เอ้า
มื้ออื่นเช้ายังมาบ่ได้ไปไสดอกมื้ออื่นเช้าเพราะว่าห่อข้าวต้ม
ครับ ครับ อ๋อคุณแม่อยู่อยู่เนาะครับเนาะ
เห็นทำมาเด้อก่อนสามโมง
เพื่อ เดี๋ยว
แล้วแต่จะว่ายามใดเพราะว่าบ่ได้
มาแต่เช้าแล้วครับ
อ๋อ
ไปไสห่อข้าวต้ม
ถ้าผมมาผมก็มาแต่เช้าอยู่แล้วผมอยากให้ FC เพิ่นได้
ก่อนสามโมงครึ่งนี่นะแม่
ทันไหมครับ
เนาะ
ให้เพิ่นทำมา
แปดโมงใช่ไหมครับ
แม่นเออได้คือกัน
ผมจะมามาแต่เช้า
จ้ะ
เพราะว่าบ่ได้ไปไสห่อข้าวต้มมื้ออื่น
ครับ
เอาข้าวต้มมื้ออื่นวันนั่นหยังไป
อืม อ่ะก็รอติดตามความฝันของคุณแม่ยงนะครับเดี๋ยวแอดมินจะมาตามให้
วันที่สิบ หกตีมื้ออื่นห่อข้าวต้ม
สิบหก
ตอนเช้านะครับ
สิบเจ็ดมันก็ลงวัดจังว่าไปหาหน่อไม้หาแมงหาหยังลงวัดสาลงวัด
ค่ะ
อืม
เอาตามนั่นแหละเนาะเอาถ่ายรูปให้
ผมจะมาไวๆแม่เจ็ดโมงสิล่ะผมจะมา
จ้าจ้าจ้า
ผมจะมาไวๆอยู่ดอก เพราะว่าอยากให้ FC เพิ่นได้
แม่น
ได้โชคได้ลาภกับกับคุณแม่นะครับ
มาสายเพิ่นลงบ่ทันในคลิปก็ได้ มันลงบ่ทันมาสาย
อ่ะ
แม่น
สำหรับตัวเลขก็ฝากไว้เป็นแนวทางไว้นะครับ
หาเพิ่นอันหาเพิ่น
แต่แม่ยงไม่ได้ฝันนะครับเด้อแม่ยงผมไม่ได้ฝันนะครับ แต่ว่าเป็นเด็กมักนะครับ
เพิ่นบ่ให้ก็ หาเพิ่น
สองศูนย์ห้านะครับ
หาเขาหาเพิ่นบ่มาพันไหนแล้วก็ซื้อต้นนี้แหละ
ครับเนาะแม่เนาะถามว่าฝันกับคงจะเป็นตัวเก่านะแม่เนาะครับอ่ะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับมื้อนี้แอดมินก็
จ้า จ้า ใช่ ไผบ่สบายบ่
มาตามตัวเลขความฝันของคุณแม่ยง
คือเป็นไข้
แต่แม่ยงไม่ได้ฝันนะครับ
ไข้เป็นหนาวดี
ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับ เลขมากของคุณแม่ยงก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ16 กันยายน 2567 นะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ